สวัสดีค่ะ Learning Tree Thailand นะคะ วันนี้จะมารีวิวหนังสือ Common Errors in Pupils' English นะคะ อันนี้จะรวมคำที่ใช้ในชีวิตประจำวันที่มักจะใช้ผิดกันนะคะ Contents Unit ที่ 1 Adjective and Adverbs Unit ที่ 2 Prepositions Unit ที่ 3 Wrong usage of words Unit ที่ 4 Redundancies ก็คือใช้คำฟุ่มเฟือยนะคะ Unit ที่ 5 One word or two words Unit ที่ 6 Spelling Unit ที่ 7 Phrases Unit ที่ 8 Conjunctions Unit ที่ 9 Nouns Singular or Plural Unit ที่ 10 Punctuation Unit ที่ 11 Revision Exercises แล้วก็ Answers นะคะ อย่าง Unit ที่ 1 นะคะ Adjectives and Adverbs คำว่า almost Example นะคะ 1 Max ate almost 100 burgers almost อยู่หน้า 100 burgers นะคะ 2 Max almost ate 100 burgers นะคะ almost อยู่หน้า ate ตัวอย่างที่ 1 จะหมายความว่า Max probably ate 98 or 99 burgers ก็หมายถึงว่า Max อ่ะเขาทานเบอร์เกอร์ 98 หรือ 99 ชิ้นไม่ถึง 100 ชิ้นนะคะ อย่างตัวอย่างที่ 2 ก็หมายถึงว่า he nearly ate the 100 burgers but he did not ก็คือเขาเกือบจะทานเบอร์เกอร์ 100 ชิ้น แต่เขาไม่ได้ทานนะคะ แล้วก็พอเขาสอนใช่ไหมคะ เขาก็จะมีให้ทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติม หรืออย่างตัวอย่างอันนี้นะคะคำว่า graduate from กับ graduate in นะคะ Examples ข้อ 1 She graduated from the National University of Singapore last year. เขา graduated from นี่จะตามด้วยสถานที่สถาบันที่เขาเรียนนะคะ ข้อ 2 She graduated in computer science. Graduated in นี่จะต่อด้วยสาขาวิชาที่เขาเรียนนะคะ อันนี้เขาจะสื่อสารโดยเป็นการ์ตูนนะคะทำให้เด็กเข้าใจมากขึ้นค่ะ แล้วเขาก็จะมีแบบฝึกหัดเสริมอีกนะคะ ตลอดทั้งเล่ม ด้านหลังก็จะมีเฉลยนะคะ ถ้าสนใจยังไงนะคะก็ inbox เข้ามาในเพจ Learning Tree Thailand นะคะ หรือว่าลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ